อ่าสำหรับวิทยาการวิทยากรทั้งหกท่านนะครับท่านแรกก็ได้แก่อาจารย์ดรวิเนศจันทวงศรีนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ ท่านที่สองนะครับอาจารย์พานุวัฒน์กิจเกษาเจริญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิ ท่านที่สามนะครับอาจารย์พิรยานพรัตน์จากโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ ท่านที่สี่อาจารย์อัธยาธนชัยศักดิ์จากโรงเรียนระยองวิทยาคมนะครับ ท่านที่ห้าอาจารย์ยุพินแสงเหมือนเพชรจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางและท่านที่หกอาจารย์เจตจริยานุสรณ์จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ ซึ่งอาจารย์ทั้งหกท่านนี้นะครับล้วนแต่เป็นอาจารย์ที่ได้ผ่านการอบรมกับ เจ แท็ มาแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับท่านแรกที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับก็คืออาจารย์วิเนศจันทวงศรีนะครับเมื่ออาจารย์วิเนศเล่าจบแล้วเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้คุณครูที่เข้าร่วมสัมมนาทุกคนนะครับซักถามอาจารย์ได้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวอาจารย์วิเนศจะมีภารกิจต่อนะครับจากนั้นนะครับวิทยากรท่านที่สองจนถึงท่านสุดท้ายนะครับหากอาจารย์ที่เข้าร่วมอบรมมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์คำถามในช่องแชทก็ได้หรือว่าจะรวมเอาไว้ในตอนท้ายนะครับเราจะเปิดโอกาสให้ได้ซักถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในตอนสุดท้ายของการสัมมนานะครับเมื่อการสัมมนาเสร็จสิ้นแล้วอยากรบกวนให้อาจารย์ทุกท่านนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมจะแสดงให้ดูตอนสุดท้ายนะครับเพื่อทำแบบประเมินการสัมมนาในในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับก็ ขอเรียนเชิญอาจารย์ท่านแรกนะครับหากอาจารย์พร้อมแล้วนะครับก็คืออาจารย์ดรวิเนศจันทวงศรีนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรวิเนศจันทวงศรีนะครับ จะมาเล่าประสบการณ์การเรียนรู้ที่ญี่ปุ่นสู่การปฏิบัติจริงนะครับ ในเรื่องของการสำรวจเมืองหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก่อนอื่นจะขอออกตัวก่อนว่าผมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเพิ่งได้สองปีเองนะครับ ก่อนหน้านี้บรรจุราชการอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นเวลาสิบห้าปีนะครับแล้วข้อมูลที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้จะเป็นข้อมูลเก่าของที่เคยปฏิบัติงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับผมครับ หัวข้อที่จะมานำเสนอในวันนี้จะมีห้าหัวข้อใหญ่ด้วยกัน คือข้อที่หนึ่งคือจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียน ข้อสองแนวคิดการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียน ข้อสามการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนเพื่อให้เข้ากับนักศึกษาไทยและสัมพันธ์กับรายวิชาในหลักสูตรนะครับ ข้อที่สี่เป้าหมายของกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียน ข้อที่ห้าความรู้สึกของนักศึกษาที่เข้าร่วมในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียน แล้วก็สุดท้ายก็จะให้ทุกท่านได้ดูคลิปวิดีโอนะครับที่ที่ที่นักศึกษาได้ได้ได้จัดทำคลิปขึ้นมาในตอนที่ออกไปศึกษานอกสถานที่ครับ ข้อที่หนึ่งคือจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนเป็นผมได้ทุนอบรมระยะสั้นเมื่อปี สองพันสิบ ที่ Japan Foundation ศูนย์อุระวะนะครับส่วนปี สองพันสิบสอง ก็ได้อบรมทุนก็ได้รับทุนอบรมระยะสั้นเหมือนกันที่ Japan Foundation ศูนย์ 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 ศูนย์คันไซจึงเป็นที่มาในการที่จะนำนักศึกษาออกนอกพื้นที่นะครับเพื่อเพื่อได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นอย่างจริงนะครับ ข้อสองคือแนวคิดการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนนะครับตอนตอนช่วงที่ผมได้ไปอบรมระยะสั้นที่ญี่ปุ่นก็ได้ออกสำรวจพื้นที่และนำเสนอเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ ในในละแวกของศูนย์คันไซแล้วก็ศูนย์อุระวะด้วยนะครับ จึงเป็นที่มาที่ที่ว่าจะต้องให้นักศึกษาสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ชั้นปีที่สามนะครับซึ่งเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อการท่องเที่ยวอยู่ได้นำความรู้ที่ได้เรียนมาออกนอกพื้นที่แล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาซึ่งส่วนท้ายก็จะให้ทุกท่านได้ดูวิดีโอส่วนนั้นนะครับ ข้อที่สามการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนเพื่อให้เข้ากับนักศึกษาไทย และสัมพันธ์กับรายวิชาในหลักสูตร พร้อมทั้งปัญหาที่พบเจอนะครับ เริ่มแรกก็คือจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สองถึงสาม คนพอดีว่าชั้นปีที่สามจะมีนักศึกษาไม่เยอะนะครับผมก็ก็บางกลุ่มก็ได้สองคนสาม สามคนบ้างแล้วก็จัดให้ลงพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครนะครับในโซนนี้ทางสาขาจะได้แบ่งให้นักศึกษาออกไปโซนของพระนครครับเช่นพวกวังหลังนะครับแล้วก็ วัดโพวัดพระแก้วแบบนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับส่วนวิชาที่สัมพันธ์กับรายวิชา ในหลักสูตรก็คือวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อการท่องเที่ยวรายวิชานี้จะเป็นวิชาของอาจารย์ชาวญี่ปุ่นครับแต่ว่าผมขอให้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 ได้ใช้กิจกรรมแบบนี้เข้ามามีความสัมพันธ์กับรายวิชาของของของอาจารย์ท่านด้วยนะครับส่วนปัญหาที่พบก็คือนักศึกษาบางคนไม่เคยเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครเป็นที่ทราบกันว่า มหาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นเป็นมหาลัย อยู่อยู่ทางโซนของของจังหวัดปราจีนบุรีครับผม อยู่ทางโซนของพัทยาแบบนี้ครับนักศึกษาบางคนก็ยังไม่เคยเข้าไปที่กรุงเทพแล้วก็ไม่เคยไปวังหลังแม้แต่ของผู้ผมแม้แต่ผมเองก็ยังไม่เคยไปวังหลังเหมือนกันนะครับเลยจึงเป็นเหตุให้นักศึกษาบางคนก็อาจจะตื่นเต้นบ้างนะครับแล้วก็ศึกษาสถานที่นะครับแล้วก็ ศึกษาข้อมูลต่างๆที่นักศึกษาจะต้องเดินทางไปนะครับ ในในในส่วนของของนักศึกษาก็เป็นการจับจับจับฉลากว่าจะได้ไปโซนไหนนะครับพอพอดีว่าโซนที่ผมรับผิดชอบอยู่นักศึกษาจะไปของของวัดโพกับวังหลังนะครับแต่วิดีโอที่จะให้ดูวันนี้จะเป็นวิดีโอของนักศึกษาที่ไปวังหลังนะครับ ข้อที่สี่คือเป้าหมายของกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนนะครับนักศึกษา ได้เรียนรู้การเดินทางเข้ากรุงเทพและสถานที่ท่องเที่ยวจริงนะครับแล้วก็นักศึกษาได้มีประสบการณ์จริงในการใช้ภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนนะครับ นักศึกษาได้นำไปต่อยอดได้หลังจากจบการศึกษาซึ่งนำไปใช้จริงกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นหรือไม่ก็ก็ให้ทดลองใช้กับนักเรียนนักศึกษาดูในกรณีที่นักนักศึกษาคนนั้นจบไปแล้วเป็นไปเป็นอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับผมครับ ข้อที่ห้าคือความรู้สึกของนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนอกห้องเรียนนะครับนักศึกษาเกิดความกล้าพูดและมีความมั่นใจในการใช้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไปไปข้างต้นว่า นักศึกษาบางบางบางคนนะครับก็คือก็คือมีความรู้ในภาษาญี่ปุ่นจริงแต่ว่าในการที่กล้าพูดออกมานี้ก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ดังนั้นคือทางสาขาจึงจึงมีโปรแกรมขึ้นมาว่าก็คืออยากให้นักนักศึกษากลุ่มนี้นะครับออกไปนอกพื้นที่แล้วไปใช้จริงในการออกไปนอกพื้นที่ตรงนี้จะไม่มีอาจารย์เข้าไปร่วมด้วยครับจะให้นักศึกษาอย่างเดียวนะครับเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันแล้วก็เดินทางจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปถึงกรุงเทพมหานครเลยในการเดินทางนั้นนักศึกษาก็จะต้องวางแผนเองนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนักศึกษาก็ต้องออกเองนะครับเป็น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 เพียงโครงการของเราจัดขึ้นมานะครับแล้วก็ให้นักศึกษา เกิดความมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็มีความกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับทั้งทั้งทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในสถานที่โดยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้จะเป็นทั้งห้าข้อนี้ที่ที่ที่ผมจะมานำเสนอในในครั้งนี้นะครับต่อไปก็จะให้ทุกท่านได้ดูวิดีโอประกอบไปด้วยนะครับวิดีโอตัวนี้มันมันยาวมากเพราะว่านักศึกษาเริ่มเริ่มอัดวิดีโอตั้งแต่การออกนอกจากนอกมหาวิทยาลัยจนไปถึง สถานที่ท่องเที่ยวและจนไปถึง การจบทริปนี้นะครับผมครับ
อาจารย์วิเนศกด share sound หรือเปล่าคะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ เข้าใจว่าจะลืมเปิดแชร์เสียงเปล่าคะ
อาจารย์วิเนศต้องกดกด stop share กันค่ะแล้วก็ แล้วก็เริ่มแชร์ใหม่ แต่ว่ากดที่มุมซ้ายล่างนะคะ มันจะมีช่องเล็กๆ share sound ค่ะ ให้ติ๊กตรงนั้นก่อน ปิดปิดการแชร์ก่อนค่ะ ปิดการแชร์ก่อนอ่าเห็นทางมุมซ้ายล่างไหมคะ มันจะมีปุ่มที่เป็น share sound แชร์เสียงอะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
この店のข้าวมันไก่は少ないけど美味しいです。でも、ご飯はとっても硬いです。ソースが一番美味しいです。はい。これはข้าวหมูแดงという料理です。豚肉です。ソースがあります。野菜です。少しです。食べてみる。ご飯も硬いです。でも、豚肉が美味しいです。
これはข้าวหน้าเป็ดというタイ料理です。これは鴨肉です。ソースと野菜があります。今から食べてみる。美味しいです。でもソースは塩辛すぎます。
これは牛缶で作る飲み物です。甘いです。私とって大好きです。
これはシャンハイという飲み物です。今から飲んでみる。美味しいです。タイ人は大体飲んでいます。私もよく飲んでいます。これはลูกตาลลอยแก้วというデザートです。これはลูกตาลという果物です。私は食べたことがないです。今から食べてみます。あまり甘くない。美味しいです。これはข้าวต้มมัดというお菓子です。昔からありました。材料はもち米とバナナと小豆です。今から食べてみます。どうだった？美味しいです。食べてみる？
食べてみない。
ต้องการอะไร
วิวแซ่บส้มตำはい。
じゃあส้มตำも食べましょう。
ครับ はい。これはส้มตำปูปลาร้ากุ้งสดという料理です。タイ人に大変人気があります。もち米と食べます。私、大好きです。食べ、食べてみます。めちゃめちゃ美味しいです。
これはラームというタイ料理です。材料は豚のひき肉です。赤玉ねぎです。パセリです。最後はペパーミント。調味料はナンパとマナウと砂糖です。または
唐辛子。
唐辛子も入っています。今から食べてみる。
กินข้าวเหนียว
もち米と食べます。
辛いけど美味しいです。
어두운 밤이 날 가두기 전에 내 곁을 떠나지 마.
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับอีกครึ่งหนึ่งที่มานำเสนอให้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมครับหลังจากที่นักศึกษาได้ไปทริปนี้แล้วนะครับก็จะนำมาเสนอที่หน้าชั้นเรียนนะครับแล้วก็แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มก็จะไม่ทราบว่าว่าลักษณะของกิจกรรมของของกลุ่มนั้นๆจะเป็นยังไงนะครับผมครับ ไม่ทราบว่า อาจารย์ท่านไหนหรือ มีคำถามอะไรไหมครับ สามารถถามได้เลยนะครับผมครับ
ในส่วนของอาจารย์วิเนศเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับผมครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ <laughs> อ่ามีอาจารย์ที่มีคำถามไหมครับ อ่าผมผมอยากจะถามเพิ่มเติมนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
อยากจะทราบว่าที่มหาวิทยาลัยของอาจารย์นี่ใช้ตำราเล่มไหนอะครับ
อะไรอะไรนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับใช้ตำราภาษาญี่ปุ่นเล่มไหนในการสอนนะครับ
ตำราตรงนี้ก็คือถ้าเป็นของ Japan หนึ่งถึง Japan สี่จะเป็นของมินนะโนนิฮงโกะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของ
อืม
Japan ห้า Japan หกจะเป็นจูคิวจูคิวเอโคกับจูคิโอมานาโบครับในช่วงที่ผมสอนอยู่นะครับผม
อ๋อ ครับ
ผมจะเป็นคนสอนของ grammar แต่ว่าวิชาของอาจารย์ท่องเที่ยวจะเป็นคนญี่ปุ่นสอนครับจะเป็นตำราของอาจารย์ท่านเอง
อืม อืม
เป็นแค่ผมเอาส่วนนี้เข้าไปแทรกกับเอากิจกรรมส่วนนี้แทรกไปในวิชาของข้อของของของอาจารย์ท่านครับครับ
อืม ซึ่งตรงนี้คือนักเรียนเรียนจบระดับต้นทั้งหมดแล้วแล้วก็ไปเป็นกิจกรรมนี้ในวิชาท่องเที่ยว
ใช่ครับถ้าเป็นปีสามก็ปีสามจบของของ Japan ห้าแล้วครับผมครับ
ครับอ๋อ
อาจารย์ท่านอื่นมีสงสัยไหมครับ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามนิดนึงนะคะว่าที่บอกว่าจะแปลห้านี่หมายถึงเอ่อโชคิวที่จบแล้วยังคะหรือว่ายังไม่จบ
อ่าถ้าเป็น Japan ห้านะครับก็คือจบไปแล้วครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
จบบทจบเล่มไปแล้วครับ
อ๋อ
อืม
คือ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 จบระดับเอ่อพื้นฐานไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับ
อืม
ที่ของราช
เออที่จริง
ครับอาจารย์
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับที่ของราชภัฏจะไป แบ่งของมีทั้งหมดหก หกไวยากรณ์ด้วยกันคือ Japan หนึ่งถึง Japan สี่ถ้า Japan หนึ่งถึง
อืม อืม
Japan สี่เนี่ยจะเรียนปีหนึ่งปีสองครับผมแล้วก็ปีสามเทอมหนึ่งครับแล้วก็มา Japan ห้าปีสามเทอมสองครับแล้ว
อืม อืม
Japan หกก็ปีสี่เทอมหนึ่งแบบนี้ครับอาจารย์สุดท้ายปีสี่เทอมสองก็ออกฝึกงานแบบนี้ครับ
อืม อืม อ๋อ
แล้วนักศึกษากลุ่มนี้อยู่ที่ปีปีสี่เทอมสองครับอาจารย์ไอ้ปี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 สามเทอมสองครับ
อืม
คือ
ชื่อคำศัพท์ต่างๆเขาก็ไวยากรณ์ก็เรียนมาเยอะแล้วครับผมครับ
อืมอืม ก็ก็คือคือคือดูเป็นการแนะนำอย่างเงี้ยดีนะคือคล้ายๆกับว่าเอ่อถ้าเป็นแบบ typical ในอดีตเนี่ยจะเป็นวัดเป็นวังอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่คือมาแนะนำในลักษณะแบบเนี้ยคือมากินเอ่อเป็นการแนะนำเอ่ออาหารไทยแบบชาวบ้านเขากินกันธรรมดาคือคือมันไม่
ครับ
ที่แพงอันเนี้ยดีแล้วก็
ครับผม
เอ่อแต่นั่นนิดนึงไอ้ตอนไอ้ตอนที่ทานไอ้ข้าวหมูแดงกับอะไรอันแรกอะที่บอกว่าข้าวมันแข็งอะเวลาแนะนำให้คนญี่ปุ่นดูอะคือเราจะต้องไม่พูดถึงจุดบอดของเรา
อ๋อครับผมครับครับได้
<laughs> แล้วก็เอ่อที่นั่นนิดนึงคือว่าเป็นอาหารแบบชาวบ้านเพราะฉะนั้นคือณณสมมติว่าเราเราเราตั้งพื้นฐานว่าแนะนำให้คนญี่ปุ่นค่ะเอ่อรู้ใช่ไหมคะว่ามันมีอาหารประเภทนี้เอ่อ
ครับ
น่าจะบอกราคาสักนิดนึงเออมันจานละเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยเออ
อืม
ครับผม
พอ ราคาได้
ครับผมครับขอบพระคุณอาจารย์มาก
แต่ก็ดีนะคะแต่ก็ดีนะคะ
ครับ อาจารย์ท่านอื่นมีอะไรเอ่อมีข้อสอบมีมีข้อสอบถามไหมครับ พอดีว่าวันนี้ผมมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนสิงห์บุรีครับอาจารย์ครับแล้วก็แล้วก็จะต้องไปทำกิจกรรมต่อครับกิจกรรมเหมือนกับที่ JTAC ได้รับมาเลยครับผมครับให้นักศึกษาออกนอกพื้นที่ครับผมครับ
อืม ถ้าถ้ายังไม่มีคำถามอะไรนะครับ เดี๋ยว อาจจะถ้านึกออกอาจจะพิมพ์เอาไว้ในแชทหรือว่าไว้ตอนท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บรวบรวมคำถามไปถามอาจารย์อีกทีหนึ่งถ้าหากว่าเป็นคำถามที่อาจารย์ต้องตอบด้วยตัวเอง
ได้ครับครับผม ครับ
<laughs> นะครับ
ได้ครับอาจารย์ได้ครับผมครับครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วิเนศมากนะครับ
ถามนอกรอบ ครับครับสวัสดี
ครับ
ดีค่ะขอบคุณอาจารย์นิเนศมากค่ะ
ครับ